รถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่คุณพี่คะคันนี้เลยค่ะพี่ Nissan Navara Black Edition นะคะคันนี้นะราคาเบาๆราคาเท่ารถเก๋งเลยรายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงคะไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยจ้า แทนสวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะวันนี้กางเต็นท์มีรถกระบะเข้ามาใหม่ดีไซน์สวยมาแนะนำคุณพี่ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคันนี้คุ้มค่าราคาเท่ารถเก๋งเลยคุณพี่สภาพสวยด้วยนะคะนี่เลยด้านหลังของกางเต็นท์นะคะเป็น Nissan Navara Black Edition ค่ะ สองจุดห้า ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า คุณพี่คันนี้เลขไมล์แค่แสนสองเท่านั้นนะคะรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะแถมเป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคันนี้ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเองคุณพี่ได้สี่ประตูยกสูง การตกแต่งดีไซน์อย่างสวยคันนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวพาไปชมรอบคันเลยนะได้อะไรมาบ้างนะคะคุณพี่โอ้โหแล้วอันนี้เป็นสีดำด้วยนะโหพี่อย่างหล่อเลยนะคะไฟด้านหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะคุณพี่พร้อมกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงา piano black นะคะติดสติกเกอร์ลายกราฟิกตรงนี้ไว้ให้ด้วยค่ะกันชนด้านหน้าหนูรับประกันเลยไม่มีชนหนักจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะสภาพกริบๆเลยคุณพี่ค่ะดูสิกรอบไฟด้านนี้ไม่มีรอยแตกนะคะของเดิมของเขาเลยสเปคของเขาตกแต่งมาดีมากซุ้มล้อโตๆโคตรหล่อแบบนี้เลยนะคะพี่ตำแหน่งตัวน็อตนะคะตรงตามตำแหน่งทุกตัวนะคะไม่มีรอยสนิมด้วยเห็นไหมรอยขาดรอยแงะไม่มีค่ะคุณพี่ได้นี่ยางนะคะตัวนี้ เป็นของโตโยพี่น่าจะเปลี่ยนมานะยางเปลี่ยนมาแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นปีลึกแล้วนะคะกางเต็นท์จัดการให้หมดเลยคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมแท้จาก nissan นะคะแม็กเป็นสีดำค่ะคุณพี่และด้านในนะคะตัวโช้คนะคะของเดิมแท้นะคะจาก nissan ค่ะพี่ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมานะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยตำแหน่งตัวน็อตในซุ้มล้อนะคะ จัดเต็มเลยหูกระจกด้านข้างตรงนี้ก็ติดสติกเกอร์ลายกราฟิกสีส้มมาไว้ให้ด้วยแล้วเขาก็มีกล้อง LaneWatch นะคะถึงสองกล้องด้วยนะคะคุณพี่ไฟเลี้ยวมีมาให้ด้านข้างพร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิก Black Edition นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะที่เปิดประตูเป็นแบบ smart keyless แบบนี้ด้วยค่ะพี่ปลดล็อกล็อกรถได้จากนี่ปุ่มกดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูโครงสร้างฮะตรงประตูตรงนี้นะ นี่ฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะหรือขันไขนะสภาพเดิมเลยจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะตัวนี้เหมือนกันนี่ตรงมุมนี้คุณพี่เห็นไหมคะตัวน็อตนะไม่มีรอยแกะค่ะคุณพี่สภาพเดิมนะคะรับประกันโครงสร้างเลยนะคะของเดิมแท้จากศูนย์นะคะพี่ค่ะนี่หนูให้ดูฝั่งนี้จะได้เห็นชัดๆนะ ประตูทางด้านหลังฝั่งซ้ายมือนะคุณพี่เห็นไหมคะเหลี่ยมสารตัวน็อตคมกริบทุกตัวค่ะแทบบาดมือเลยนะคะสภาพสวยใสมากนะคะนี่ซุ้มล้อทางด้านนี้นะคะก็ตำแหน่งตัวน็อตตรงนี้อยู่ครบทุกตัวไม่มีรอยคราบสนิมค่ะคุณพี่ แล้วก็ตรงคานด้านในตรงนี้นะคะ พ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยค่ะคุณพี่ใต้ท้องรถตรงนี้ไม่มีสนิมเลยยางอะไหล่ยังมีมาให้อยู่ครบๆนะนี่ ของเดิมของเขานะคะแล้วก็คือชอบรอบคันที่ติดสติกเกอร์ที่เป็นลายกราฟิกแบบ Black Edition ค่ะมันเป็นแบบจุดเด่นความเท่ของเขานะไฟท้ายตัวนี้นะคะกรอบไฟตัวนี้เป็นแบบฮาโลเจนนะพี่เป็นหลอดไส้ที่เราสามารถหาซื้อง่ายเปลี่ยนง่ายคุณพี่แล้วทนทานอีกต่างหากนะนี่ค่ะบันไดด้านหลังมีมาให้นะคะสภาพเดิมไม่มีรอยแตกนะกล้องถอยยังมีมาให้ด้วยคุณพี่รถกระบะในเรทราคา สี่แสนกว่าจะได้ครบๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ แม็กไลเนอร์นี่คือสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะไม่แทบจะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะอันนี้เป็นเราถ่ายในช่วงหน้าหนาวเนาะก็อาจจะมีแบบฝุ่นเฝุ่นบ้างนะคะเดี๋ยวยังไงอ่ะวันที่ลูกค้ามารับรถดุนล้างทำความสะอาดให้ใหม่กิ๊บเลยนะคะให้ดูนะคะทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะตัวน็อตเห็นไหมคะพี่สีเดิมนะคะสีเท่ากันกับตัวรถเลยตัวน็อตไม่มีรอยขันนะพี่สภาพโครงสร้างเดิมจุดเมอาการผลิตจากโรงงานน่ะยังอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวค่ะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมานะทางขวามือก็เหมือนกันค่ะพี่เห็นไหมคะตัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะนี่ย้อมมาย้อมกันไม่ได้นะพี่นะ ให้ดูโครงสร้าง รับประกันด้านท้ายนี่ก็ไม่มีชนค่ะพี่ตัวเจอนะรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยเดี๋ยวมาดูทางนี้นิดนึงเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถคันนี้สภาพนางฟ้ามากรอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยค่ะคุณพี่ซุ้มล้อตรงนี้ก็เหมือนกัน หล่อมาก นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเต้นให้ดูทางประตูทางฝั่ง ขวามือนะคะ นี่ค่ะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะหรือขันขายเลยสภาพเดิมค่ะคุณพี่สวยๆเลยภายในนะคะโหที่นั่งด้านหลังนะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีส้มตรงกลางเนี่ยเขาเป็นเบาะผ้านะไม่เก็บความร้อนด้วยนะคะและด้านในเนี่ยของ Black Edition จะมีแอร์ด้านหลังให้นะคะหลังคานี่ก็ใหม่สะอาดสะอ้านนะคะไม่มีรอยอักขระเลขยันต์การเจิมเลยนะคุณพี่นะ อ่ะหนูให้ดูทางฝั่งคนขับนิดหนึ่งตรงนี้ ประตูทางฝั่งด้านคนขับค่ะคุณพี่ก็ตัวน็อตเหมือนเดิมนะคะไม่มีรอยแกะขันขายจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยสภาพโครงสร้างคือคุ้มๆเลยนะคุณพี่ตรงนี้นะถ้าซีลยางยังแน่นๆอย่างเงี้ยแปลว่าคือไม่มีแกะหรือการทำมานะไม่แนะนำให้ดึงถ้าดึงนะเดี๋ยวยางมันเสื่อมสภาพพี่เนี่ยให้ดูจากโครงสร้างพี่จับง่ายๆเลยจุดสังเกตง่ายพี่รูดอย่างนี้เลยถ้ามันไม่สากอ่ะเป็นลื่นๆอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ได้ทำสีของเดิมเลยภายในด้านในนะคุณพี่เบาะสวยๆค่ะตึงๆฟูๆสภาพใหม่มากเลยนะคะหัวเบาะอะไรไม่มีขาดลอกล่อนเลยนะคะเบาะเป็น bucket seat ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตกระโดดขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูเลย เป็นแบบ push start ด้วยนะคุณพี่ อ่ะ แน่ ชึ่งเดียวแหละเมื่อกี้ยกขาออก <laughs> เมื่อกี้ยกขาออกพวงมาลัยนะคะได้เป็น multifunction เลยค่ะคุณพี่เสียงเครื่องนี่นิ่มมากนะเสียงเครื่องเงียบมากตัวนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงนะคะตัวนี้แล้วก็จะเป็น Cruise Control นะคะเวลาลูกค้าเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะลูกค้าสามารถเซตความเร็วได้เลยนะก็จะขับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะหน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะว่าได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยคุณพี่นี่แสดงเป็นรูปตัวรถนะเปิดปิดประตูนะแจ้งเตือนน้ำมันน้ำมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเติมให้นะคะอันนี้ก็เลขไมล์ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ Black Edition และหน้าจอเขาแบบ ใหญ่มากนะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะข้อมูลตัวรถนี่ดูได้หมดข้อมูลระบบอะไรต่างๆนะ เห็นไหมคะ ตั้งค่าเสียงได้เลยและเสียงลำโพงของ nissan นี่เป็นอะไรที่แบบโทนแหลมหน่อยแล้วก็ทุ้มๆนะพี่นะแบบเบสตึบอะนะได้แอร์นะได้แอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะคะปรับเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนค่ะพี่นี่มีที่เสียบชาร์จแบตนะคะอยู่ตรงนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้โดยเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมีให้ถึงสามจุดเลยแล้วกันนะคะเกียร์ออโต้ขับได้สองโหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะคะคุณพี่แล้วก็มีเก๊ะตรงนี้คู่มือตัวรถอะไรนะคะยังมีอยู่พร้อมเลยค่ะคุณพี่ไม่ต้องไปขอที่ศูนย์นะคันนี้จัดเต็มมามากๆและดูตรงนี้ลืมสังเกตเลยนะคะมีกระจกมองหลังนะคะตัดแสงแบบออโต้ให้ด้วยนี่คุณพี่โหสวยครบเลยที่ใส่แว่นตามีมาให้แสงภายในรถด้านในนะคะได้เป็นแสงสีขาวอีกต่างหากนี่ ใหม่เลยนะสภาพคันนี้นะคะ มาค่ะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปดูเครื่องยนต์ว่าใหม่เหมือนรอบคันที่กางเต็นท์พาไปรีวิวไหมไปดูเลยค่ะ นี่ โอ้โหแค่เปิดสภาพเครื่องมาคือ ใหม่นะคุณพี่ค่ะตัวเครื่อง ของ nissan เนี่ยจัดเต็มวางระบบได้ แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือเลยนะเต็มเต็มจุกๆอย่างนี้นะคะเครื่องเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ค่ะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะแล้วก็ตัวเครื่องนะของเดิมแน่นอนโค้ดนะคะตัวเลขของตัวเครื่องค่ะเรารับประกันมือสองของเราไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมาค่ะของเดิมจากศูนย์เลยนะคะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะที่เป็นรอยมาร์คปากกาสีๆไว้นะคุณพี่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวค่ะคุณพี่น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรยังมีอยู่ให้ครบๆนะพี่ก่อนออกรถไปกางเต็นท์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยจะได้ขับกันยาวๆนะคะเหลี่ยมสารตัวน็อตฝั่งซ้ายมือนี่หนูให้ดูตรงนี้ ถ้ามีรอยขันนะตรงหัวน็อตนี่ต้องถลอกแล้วคุณพี่ไม่ถลอกนะของเดิมนะคานตรงนี้นะคะพี่จุดกลมๆเนี้ยที่เรียกว่าเมอาร์คการผลิตนะคุณพี่ตัวนี้ยังอยู่นะถ้าเกิดเขาทำสีด้านหน้าหรือมีการชนด้านหน้ามาเราสังเกตดูตรงนี้ง่ายๆเลยจะมีการพ่นสีทับนะตัวนี้ไม่มีกรอบไฟของเดิมนะคะโลโก้นะคะเป็นของ nissan ค่ะคุณพี่ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะรับประกันนะคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนี่โห มองเห็นด้วยด้วยตาเปล่ายังเห็นได้ชัดเลยนะตรงนี้นี่สังเกตง่ายๆไม่มีการทำหรือการเปลี่ยนมานะคะจุดแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะพี่อุปกรณ์โครงสร้างเดิมนะคะกรอบไฟทางด้านนี้เหมือนกันนะคะโลโก้ nissan นี่สังเกตง่ายๆนะคะไม่มีการเปลี่ยนมานะของเดิมแท้ค่ะคุณพี่แบตเตอรี่นะคะเดี๋ยววันรับรถนะยกลูกใหม่ให้เลยนะคุณพี่จะได้ใช้งานกันได้ยาวๆนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะคานตรงนี้ทางฝั่ง ขวามือของกลางเต็นท์นะคะนี่จุดเม็ดอาร์คอยู่ให้เห็นชัดๆเลยนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตฝั่งนี้ค่ะไม่มีรอยแกะหรือคันไขนะคุณพี่ฝากระโปรงเดิมคุณพี่ดูสิไม่มีการพ่นทำสีสีสม่ำเสมอเท่ากันโค้ดยังอยู่นะพี่ของ nissan ป้ายมอกบอกมาตรฐานจากทางโรงงานยังอยู่เหมือนกันนะคะซีลยางตรงนี้ดึงให้ดูนี่ใช้งานได้ตามปกติเลยตำแหน่งตัวน็อตที่ยึดล็อกตรงนี้อยู่ครบทุกตัวนะคะแผงกันความร้อนด้านหน้าค่ะไม่มีฉีกขาดหรือบิดเบี้ยวเลยสภาพยังสวยอยู่เลยนะคุณพี่รถใช้งานแค่แสนสองหมื่นกิโลพี่ถือว่าน้อยอยู่นะเฉลี่ย รถเป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะใช้งานมาแค่ หก ปีแต่สภาพรถเนี่ยยังนางฟ้าขนาดนี้คุณพี่เจ้าของเดิมเขาน่าจะดูแลทนุถนอมมาอย่างดีเลยนะใครที่สนใจนะอยู่ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะ Nissan Navara Black Edition สองจุดห้า ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่แสนสองค่ะคุณพี่ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนไปเลยเบาๆ แปดพัน กว่าบาทพี่ราคาพอๆกับรถเก๋งเลยคุณพี่ได้ Black Edition สุดหล่อคันนี้ไปแล้วนะคะสนใจนะติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะคุณพี่นี่ปักหมุดพิกัดไว้ให้แล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ วันรอบหน้านะคะกางเต็นท์จะมานำเสนอรถกระบะหรือรถเข้าใหม่สวยๆอะไรรอชมคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ